Maybe we'll never need a reason why. Whoa, I'm dancing till the
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โดยในวันนี้นะครับเอสเก้าก็ จะมาส่องนะครับกล่อง 10,000 AC นะครับ Take Like a Pirate Day นะครับผมของปี 2022 นะครับว่า มีของอะไรกันบ้างนะครับ กล่องซึ่งปัจจุบันนะครับกล่องโจรสลัดเนี่ยในปีนี้นะครับก็น่าจะมาครบ หรือไม่ก็เกือบครบแล้วนะครับ ว่ามาดูกันเลยดีกว่านะครับ กดไปเลยที่ช็อปนะครับ โดยในครั้งนี้ที่ก็มาส่องนะเพื่อนก็ยังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่า คู่ควรกับการที่เราเสียเงินไปหรือเปล่านะครับ เริ่มชิ้นแรกเลยนะครับนี่ครับเป็นชิ้นนี้นะครับ นี่ จริงๆใครบางคนนะที่อยากได้ของ rare นะก็กดซื้อไว้ก็ได้นะเพราะมันเป็น rare rarity เนาะแต่ในที่นี้เก้ามองว่าเฉยๆนะครับก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะครับ นี่เป็นพวกอาวุธนะครับ ใส่ โกลเด้นเฮ้ยอันนี้ก็ ใกล้เคียงที่จะคู่กับดาบของเราอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเราดูต่อไปกันก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะเนี่ยดูดิ มีดาบที่ S9 ที่เหมาะกับ เกาะกับชุด S9 อยู่นะ อันนี้คงไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่มีเอฟเฟกต์ด้วยไง อันนี้แบบไม่มีเนาะ ดูซิ เนี่ยก็เป็นดาบโจรสลัดเนาะเพราะว่ามันเป็นกล่องโจรสลัดนั่นเองนะ ปึ๊บ อันนี้เป็นแบบเวอร์ชันแบบโอนินี่นา นี่เป็นหมัดนะครับอ๋อไม่ใช่หมัดเป็น เรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือน กรงเล็บเหรอ เอ้ย แต่มันไม่เข้าดิ <laughs> ชุดเรามันไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ถ้าใครแต่งเป็นแนวแบบนินจาซามูไรอะไรเงี้ย พวกเกี่ยวกับโอนิอะไรโยไคอย่างเงี้ยก็ซื้อมาเก็บได้นะครับมันก็สวยนะอีกอย่างหนึ่งมันแรด้วย โหอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อเป็น ฮะ อ๋อเป็นชุดหุ่นยนต์นะครับ Archer Duality นะครับเป็นชุดหุ่นยนต์นะ มาดูหน่อยสิ อันนี้เป็นแบบ Member นะครับ ไม่มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ปืนข้างหนึ่งนะแล้วก็ถือเป็นดาบข้างหนึ่ง อันนี้เป็น member นะครับ อ๋อก็คือ member ก็จะมีเนาะมี member ใส่ member ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ โอ้ก็ซื้อได้หลายอย่างนะ member เนี่ย นี่เป็นปืนมาดูปืนกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าด้วยโจรสลัดก็ต้องมีปืนใช่ไหม ปืนโล่แปลกๆว่ะ <laughs> แปลกๆปืนโล่เนี่ย อันนี้คืออุ๊ยนี่ตะเกียงว่ะเฮ้ยมีตะเกียงด้วยว่ะ เฮ้ยน่าสนใจนะครับ เฮ้ยนี่มันโอ้โหนี่มัน ปืนบอมปะเนี่ย Commander Cannon นะ ใช่ป่ะ Cannon ป่ะถูกต้องแล้ว มีอันนี้เคียวเกี่ยวข้าวอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือสามง่ามนะ ถ้าใครแต่งเป็นแนวโพไซดอนก็ได้เนี่ยว่ะ ไอ้ก้าเนี่ยเรามีผมแบบ เอากำก็ เรามีผมแบบนี้อยู่อ่ะเรามีผมแบบ ผมปล่อยยาวเนาะทำเป็นโพไซดอนก็ได้นะ นี่เป็นตะเกียง เหมือนกันนะ นี่เป็น spear พวกหอกอะไรเงี้ย มาดูชุดกันบ้างดีกว่านะไฮไลท์ของเราจะเป็นชุดนะครับ นี่เลย นี่เป็น Abyssal Angel นะครับชุด Abyssal นี่ชุด Debris นะครับ อันนี้ Dragon Lord นะครับ Dragon Lord Nava Commander นะครับ Dragon Lost เหรอ Dragon Lost เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ นี่ Duality นะครับ อันนี้ Mirror Duality เหรออันนี้ Queen Monster Queen เหรอ นี่เป็น Paladin Pirate กัปตันนะฮะ นี่ก็ Queen อีกแล้ว Queen Mon Kingdom Monster นะครับ อ๋อก็คือ2011เอ้ย2021เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ13 Chaos อันนี้เป็น มันเป็นแมปเสริมเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ อันนี้ Shadow Oni แต่โอนี้ชุดสวยอ่ะดูดิ ดูดิดูโอนี้ดิชุดสวยนะ อันนี้ Shadow War Shadow Flame Shadow Flame ก็สวย Shadow Lord Shadow Strike Shadow Strike ก็สวยนะดูดิ นี่เป็น นี่ก็สวย มันเหมือนไม่ใช่นาว่าทั่วไปอ่ะส่วนใหญ่นาว่า อ๋อมันเฉพาะมันเป็นนาว่าซามูไรด้วยแหละมันเลยมีแบบ เหมือนดาบซามูไร ห้อยอ่ะสวยเฮ้ยทรงผมนี่เท่ เก็บนะครับบอกเลยฮะเก็บนะครับทรงนี้ แอดเก้านะสะสมหัวนะครับทรงนี้ต้องเก็บไว้นะ บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับสามารถทรงนี้กับทรงนี้นะครับ เอาทรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้ามันฟิกหน้ามาให้เนาะ แต่ถ้าเราใส่เป็นนาว่าอย่างเงี้ยเห็นปะ เราใช้ทรงผมเนี้ยมันจะดูเข้ากว่านะและเท่กว่าด้วยนะ บอกเลยทรงนี้ต้องเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเราไปส่องก่อนเดี๋ยว มาดูทีนึงอันนี้เป็นแบบ เฮ้ยแบบปิดตาเป็นเมมว่ะโอ้โหอดเลยนะครับ ถ้าลองได้ลองสวมได้นี่คือจะดีมากเลยนะจะได้รู้เลยนะว่าเป็นยังไงนะอันนี้คือแบบปิดตาข้างนึงนะครับ อยากลองสวมอันนี้ว่ะ น่าจะเท่นะครับ มาดูนี่สิอันนี้แนวแบบ จอมโจรนะครับจอมโจร โอเค แบบมีเขา ไม่เป็นเมมว่ะมีเขาก็น่าจะน่าสนใจนะครับ เราไปต่อนะ อันนี้น่าจะเฉยๆนะสำหรับ 9นะมันดูธรรมดาไป ใครชอบก็ซื้อครับ <laughs> ใครชอบก็ซื้อครับเอ้ยมีควีนมอนเตอร์ด้วยว่ะ เนี่ยใครชอบแต่งเป็นควีนมอนเตอร์เนี่ยซื้อหัวไปใส่แล้วก็ ใส่เป็นเซตก็ได้นะ น่าสนใจน่าสนใจ โอ้โหเขาเท่เลยว่ะ เท่เกิน แม่งโอนี้แม่งเท่จัดเอาจริง อ๋อนี่ Shadow Lord นี่มัน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมันก็ปะ เมาก็ปะ อันนี้คือ Cut of Reality เอ้ยอันนี้ทรงผมนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้น่าสนใจเลยเป็นแรด้วยนะ เพราะว่าดูทรงผมดิทรงผมมันหายากนะครับสำหรับแอดเก้าคือถ้าเจอทรงผมที่น่าสนใจอ่ะควรที่จะเก็บไว้นะครับควรที่จะหามา ควรที่จะหาทำว่างั้นนะ เฮ้ยเฮียนี้โคตรเท่เลย กระพริบตาข้างหนึ่งด้วยทุกคน เจ๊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  อีกที่ต้องตัดแล้วอ่ะอีอุ้ย เนี่ยเดี๋ยวต้องตัดกล่องต้องตัดกล่องหมื่นดีไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะดูก่อน เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ก็สวยเนี่ย โอ้มังกรว่ะ มังกรแดงว่ะ เราลองไปเร็วๆดูนะครับ อันนี้ก็สวยนะดูดิ เออว่ะสวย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  อันนี้ก็สวยนะดูดิ ตัวพวกนี้มันเปลี่ยนสีได้นะ ถ้าที่เราลองเอามาใส่ถ้าเป็นสีดำๆเงี้ยก็คือแสดงว่าเปลี่ยนสีได้นะเพราะว่าในรูปโชว์เป็นสีแดงเนาะดำแดง แล้วตรงสีแดงๆเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะ อันนี้ก็สามารถ CC ได้ด้วยเห็นไหม CCI แล้วก็เจมได้นะครับ เจมก็จะเป็นตัวนี้ตัวเนี่ยอัญมณีกับดวงตาครับ ปิ้ง อันนี้เป็นรูนนะครับตัวรูนนั่นว่าไอ้รูนก็น่าสนใจดูดิ ไอ้รูนสวยๆก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหม เออว่ะ อันนี้คือ ม็อกลินนะครับม็อกลิน สัตว์เลี้ยงนะครับมีแบบอันนี้คือแบงค์เพชรเหรอ โอเค ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันยังขาดอีกประมาณเซตหนึ่งนะครับหรือแบบเซต2เซตเนาะที่ยังไม่เข้านะแต่ที่แอดก้าแน่มั่นใจนะครับก็คืออีกเซตหนึ่งนะเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้น รูปขึ้นมานะครับคาดเดาว่าเซตนี้นะครับน่าจะเข้ามาในตัวของในกล่องด้วยนะครับซึ่งเซตนี้แอดก้าชอบมากเลยนะแอดก้าชอบตัวของดาบนะครับแล้วก็ชุดนะครับ รวมถึงธนูด้วยนะครับโอเคเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกล่อง Pirate นะครับ ในครั้งนี้นะครับในรอบนี้นะครับ ถามว่าในส่วนตัวแอดก้าถามว่า คุ้มไหมถ้าว่าด้วยความคุ้มนะครับคุ้มแน่นอนครับแต่ถามว่า เราชอบไหมเนี่ย เราต้องไปดูอีกทีนึงนะครับอันนี้คือ Pirate Seasonal นะครับ Seasonal น่าจะเป็นกล่องหมื่น แต่เป็นกล่องหมื่น Chaos ของรอบที่แล้วนะครับซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราจะได้เป็น กล่องหมื่นอันนี้นะครับที่ไม่ใช่ปีนี้นะเป็นปีที่แล้วของคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างในเนี้ยจะมีอันนี้อีกทีนึงนะครับ แต่เนี้ยก็ไม่แน่ใจนะว่าในกล่องหมื่นเนี้ยจะมีอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูวิกิกันเลยดีกว่านะเพื่อความชัวร์นะครับ ตัดกันมาในวิกินะครับตรงนี้คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับของในกล่องนะครับ จะมีดาบตามนี้เลยเนาะ โอเคสิ่งที่เราต้องการน่าสนใจก็คือตัวของกล่องนะครับ มีไหมเอ่ย โอเค อันนี้คือของปีนี้นะ 2022 นะครับเดี๋ยวมาดูของปีที่แล้วกันเนี่ยนี่คือปี 2021 นะครับ 2021 นั้นจะมีสัตว์เลี้ยงในส่วนของ กล่องหมื่นเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวดูซิอันไหนเอ่ย เอ้นี่มันแบงค์เพจ อ๋อ นี่ Chaos Pirate Collection นะครับ นี่จะมีกล่องนี้เข้ามาด้วยนะ ก็คือซื้อกล่องเดียวนะได้กล่องหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวดูนี้กันดีกว่าว่ามีไหมนะ ชื่อว่า Chaos Pirate Collection นะครับ Chaos Pirate Collection ไม่มีนะครับ ก็คือก็ ปีนี้นะครับก็จะไม่ได้2กล่องเหมือนปีที่แล้วนะครับ ได้แค่กล่องเดียวนะ โอเคนะ มาดูการเปรียบเทียบกันดีกว่านะ ถ้าการเปรียบเทียบนะครับแอดก้ามองว่าปีที่แล้วคุ้มกว่านะครับ ด้วยความที่มันมีอีกกล่องหนึ่งนะครับ ใส่เข้ามาด้วยคือตัวกล่องนี้นะครับ ที่เป็นตัวของ Seasonal นะ แต่ของปีนี้ไม่มีนะครับ ก็คือความคุ้มปีที่แล้วคุ้มกว่านะครับ ใครที่ซื้อปีที่แล้วไปก็คุ้มแน่นอนนะ คุ้มกว่าแน่นอนนะครับ อ่ะตัดเข้ามาในเกมนะครับ เราเข้ามาดูกันเลยดีกว่าว่าชุดไหนที่แอด9เดี๋ยวเรามาดูคำนวณกันดีกว่านะครับสำหรับส่วนตัวแอด9นะว่าควรที่จะซื้อนะครับควรที่จะที่แอด9ชอบแล้วกันเนาะไม่ใช่ควรที่จะซื้อที่แอด9ชอบนะครับ ดาบ เดี๋ยวก็ลองบวกดูก่อนนะเดี๋ยวเราบวกเลขเลขกันนะครับว่าถ้าซื้อเป็นแยกกับซื้อครบชุดไปเลยเนี่ยอันไหนมันดีกว่านะครับ แอด9ดูแป๊บหนึ่งอ่ะดาบแอด9แน่นอน ถ้าซื้อดาบนี้ใส่เข้ากับ ตัวของ ชุดแอด9อยู่นะครับ ลองคำนวณดูก่อนนะครับ โอเค ดาบนี้นะครับ ราคา 350 นะครับ ใส่ไป 350 AC เฮ้ย310เลยเหรอทำไมแพงจังวะ310เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ ส่วนชิ้นอื่นนะอาวุธชิ้นอื่นแล้วก็ไม่สนใจนะ เพราะว่า มัน เรามองข้ามได้นะ เพราะว่า อาวุธเราแทบไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะส่วนใหญ่จะใส่เป็น ดาบดูมนะครับ ดาบบวก all damage นะครับ โอเค ต่อไปชุดนะครับ ชุดที่แอดเก้าชื่นชอบและก้าว่าควรที่จะ ส่วนตัวแอดเก้าว่าจะซื้อนะครับ โอนี้นะครับ ชุดนี้น่าสนใจนะครับ จะซื้อดีไหมเนี่ยลอง list มาก่อนนะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ก้าวน่าจะไม่ซื้อนะ น่าจะ ไม่เอานะครับ ถ้าจะซื้อก็มีอันนี้นะครับ โอนี้อันนี้แหละ น่าสนใจนะครับ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวบางคนไม่ชอบก็ แล้วแต่คนนะครับ อ่ะ บวก 1,100 ส่วนตัวของเซตใหม่นะครับในรูปนั้น S9 ก็คือจะซื้อชุดแน่นอนแล้วอยู่แล้วนะบวกอีก 1,100 นะครับ ก็คือบวก 1,100 2 รอบนะครับ โอเค ดาบก็น่าจะ350อ่ะบวกดาบด้วยอ่ะบวกดาบติดปีกของเซตต่อไปนะอันนี้แกก็บวกคร่าวๆเลยนะ อ่ะ ชุดไปแล้วเนาะชุดไอ้ก็น่าจะซื้อชุดเดียวมั้งชุดอื่น น่าจะไม่ซื้อนะครับ เพราะมันไม่ใช่มันไม่สวยนะมันสวยแต่ว่าไอ้เก้า มองว่าไอ้เก้าอาจซื้อมาอาจจะไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ย ซื้อมาอาจจะไม่ได้ใส่นะครับ โอเคไปดูส่วนหัวกันบ้างดีกว่าส่วนหัวนะมีหัวนี้แน่นอนต้องซื้อนะครับหัวนี้เลยนะครับ200 AC จัดไปบวกอีก200 AC นะครับ ไปอีกนะครับ หัวไหนที่เรา หัวนี้น่าสนใจนะแต่มันผ้าปิดปากมันยาวไปหน่อยนะครับเลยไม่เอาแล้วกันนะไม่ซื้อแล้วนะ เองเหรอเมื่อกี้เหมือนเราเห็นอีกอันหนึ่งนะ ก็ เกือบดีแต่ว่า ขอดูก่อนนะกันนะ อันนี้เหรอ อันนี้ซื้อได้นะครับอันนี้ก็น่าซื้อนะแต่ว่าไม่เกี่ยวกับ AC 9เขาจะไม่บวกเนาะ อันนี้แหละอันนี้แหละ250นะครับซื้อนี้ดีกว่านะครับ ไป250นะครับไป ปึ๊บ ก็มีเท่านี้นะสำหรับหัวนะน่าจะมีแค่2อัน ส่วนนี้เหรอ อันนี้ น่าจะไม่ซื้อนะครับเพราะว่าจะดูสิ้นเปลืองไปหน่อยนะถ้าซื้อไปอีกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ หมวกด้านหลังดูหลังกันบ้างดีกว่านะครับ หลัง ไอ้ก้าวนี่จะซื้อแน่นอนก็คือตัวของ อันนี้นะครับนี่อันนี้น่าสนใจเลยนะครับ รูนเนี่ยแหละ400นะครับบวกไปอีก400บวกไป น่าจะเท่านี้นะครับเพราะไอ้เก้าที่เหลือก็น่าจะไม่เอาแล้วล่ะ อันนี้ใส่แล้วคุ้มไหมนี่ สัตว์เลี้ยงเหรอสัตว์เลี้ยงไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับไอ้เก้าน่าจะไม่เอา รูนมาดูรูนกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้เนาะ โอเค ตามนั้นนะครับ รูนก็ถ้าจะเอาคือเอาตัวนี้แหละ ที่ดีนะครับ แต่เปลี่ยนสีไม่ได้ ถ้าก็เอามาใส่เข้ากับชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอได้ปะเนี่ย และดาบก็ใช้เป็น ตัวนู้นเนาะตัวดาบทอง <laughs> แต่มันก็ดูแปลกว่าดาบมันอันนิดเดียวนะครับชุดอันต้องมาเริ่มเทิม โอเคดาบอาจจะไม่ซื้อละแต่ว่าถือว่าบวกมาแล้วแล้วกันเนาะคร่าวๆนะลองลบดาบก่อนดาบถ้าไม่ซื้อลบ350ลบไป350นะครับ หัวอันนี้คือหัวใหม่และธนูยังไม่ไอ้ก็ยังไม่รู้ราคาเนาะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ที่รวมๆกันมาก็ประมาณนี้นะครับรูนอันนี้ไอ้ก็ยังไม่ได้บวกเพิ่มเข้าไปนะเพราะว่ารอดูอีกทีหนึ่งนะครับยังไม่ตัดสินใจแล้วกันนะครับ ตอนนี้ที่ตัดสินใจว่าจะซื้อแน่ๆนะก็คือ 3,400 AC นะครับก็ตามนั้นเลยครับไอ้ก้าวไม่ซื้อกล่องหมื่น นะครับเพราะว่า ด้วยความที่ ถ้าคนที่ซื้อเยอะอย่างเช่นแบบซื้อ 5-6 พัน 7-8 พัน AC นะครับแนะนำกล่องหมื่นไปเลยนะครับแต่ว่าก็แค่ 3,000 เองอะ กล่องหมื่นก็คงจะไม่เอานะครับ โอเคเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ก็ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ